สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับพี่น้องค่ะ วันนี้พากันเลาะป่า เลาะท่ง หากินของแข็งค่ะมื้อนี้นะครับพี่น้อง วันนี้เราหากินของแข็งค่ะ อันนั้นก็คือผักขี้เหล็ก เรามาหาเก็บผักขี้เหล็กกันนะคะ อันหลกเอาต้นมานำ เดวิด หลกเอาต้นไปปลูกนำ ปีว่างันข่อยกันเอาอยู่นี่ล่ะ เออ หักเอางาพร้อมเลย หักเอาหลายๆ เอาเบิดเลยนี่ ผักกะเพรา อันนี้กะเพราแดงนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ผักกะเพราแดงนะคะ นี่ ศิลปินรุ่นใหม่ของน้องยุงทองค่ะ น้องเดวิดนะคะ พาไปงมหอยกับไป พี่น้อง ไปสับหน่อไม้กับไป มื้อนี้พามาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ พี่ อันนี้ก็นางเอกนะคะ โอ้ย นอตาบ่เบิ่งแค่สิย่างหา อันนี้แหม ยังก่อน น้ำเล็บแมว แล้วก็นางเอกแปดหลอดค่ะ เอาพี่โอเจ้าก็อุ้มแล้วนะ เป็นหยังละเดมาถึงเนี่ยนั่น
สวัสดีค่ะ
ละเดมาถึงเนี่ยพี่โอนั่นอุ้มแล้วแน่
สวัสดีค่ะ หากินแบบธรรมชาตินะคะ
บ่ มันจะกินแล้วเนาะพี่โอเนาะ กินผัดกินเขาก็บ่แล้วค่ะ
แซ่บ
เมื่อวานนั่นว่าสิกินอันหลายๆ แต่ผู้ใดก็ย่างไปขอข่อยก่อนถ้วยหนึ่ง ข่อยเลยบ่ได้กินซ้ำ อัน ไอ้หยังเกาะ ไอ้หยังเกาะ ชื่อหยังเกาะเดวิด อีกคนหนึ่งไหม อีเมน อีเมน ไปเก็บเอาอีก เจ้าของไปหากะเพราเลย หาเอาเลย ลี ลี ลีเอาโลด
หลายหลายพี่น้องคะ เป็นตาสะออน
จ้า หากินแบบธรรมชาติค่ะ
หูนทางในกระแดงอีเล่อยู่พุ่นป้า อื้อ อันแม่นยายจุก จะไปเก็บใส่กับแม่นยายจุกเมื่อวาน
ก็นี่แหละ แต่ว่ามันเอาอยู่ เอากอเดียว
มันยังแดงเลยเมื่อวานนี่ อันนี้บ่แดงเลย ขาวเลยนี่
แม่น
มาจ้าเด้อ
โอ้ย ว่างั้นกูไปกูก็บ่ได้ซื้อกันนั่นมา อันแคบหมูเขาเฮ็ดแคบหมูแจ่นๆ นั่นแหม อันที่แข็งๆ ไม่โอ้ เอามาใส่เป็นแซ่บเด้ ฮะ
ธรรมชาติทุกอย่างก็ต้องใส่
เตี้ยว บักเขือแข้งอย่างเดียวเนาะ
แม่น
จะไม่จะเสี่ยวเกินขึ้นมามันหน่อย
โอ้ งามแฮงพี่มาเอาพี่ป้า โอ้ย อ่อนซ้อนงามคัก ไปเก็บนำเพิ่นก่อน เพิ่นสิบ่ให้กินนำ เบิ่งยอดผักขี้เหล็ก โอ้ รั่วอยู่พี่น้อง มันถืกฝนแล้วมันเซาเนาะ มันฝนมันเซามันก็งาม ว่าหมอน้ำเจ้าตาสวรรค์ครับ ป้าขาวอัวรั่วอยู่นี่ไหม เป็นตะบัน คะแม่นผักคะแม่นอัน กินก็ตำบักฮวงเลยเนาะ โอ้ย บ่รู้มันก็แตกขึ้นอีกนี่ เฮาเด็ดนี่
เออ เห็นบ่คะ มีเกิดขึ้น ขึ้นต่อหนึ่ง ต่ออยู่เสาไฟน่ะ ต่อเดียวนั่น
พุ่นแม้แต่ได้ขอสิเด้เข้าไปได้พุ่น
ก็ชูไปเอง อุ้ย
เขาก็บ่นุ่งโสงขายาวทุกคนเนาะป้า มื้อนี้เอาใส่ถุง ป๊าด เบิ่งนี่เอาใส่หน้ากันนะ เอาใส่ดีๆ
แต่สะออนคักครับ
เออ เบิ่งผักกับ ว้าย เนาะ พ่อวางเหียอยู่นี่ คันพ่อคนกับพ่อผัก ก็เอาผักมาจ้ะนี่ <laughs> ผักละงามก็โคตรหาย <laughs> พ่อเหียอยู่นำทางนี่ เอาผักให้จ้ะนั่น พี่แม่ปะปัก พี่แม่
ไปเอาบ่ถึงเนาะ
นั่นเจ้าบุกเข้าไปนั่นน่ะ ต้นนาน ต้นนายโอ้นั่น
เออ กัน
เป็นยายปักกะเด็ดเอา ยังสิได้ไปค้อนใหม่อยู่สวน อาจสิเด็ดเอาแบบได้ไปแกงเอาโลด ยังสิได้ไปฮ้อนเหงามันอีกอยู่
เออ
งามกะดอ
อันซ้อนศาสตร์ เอาได้ว่าอะไรกัน
บัดนี้ทางนี้ก็ได้นี่น้ำได้พี่น้องขานี่ ทางนี้ได้อันผักกะเพรามันจะหอมไง กะเพรานี่หอมมากเลย
กะเพราแดง
เออ แล้วเขาบ่ได้ปลูก เพราะมันเกิดธรรมชาติ มันจะหอมแฮง
มันขิง
มันนั่น มันคือหลอดงัวหลอดควายบ่ปีนี่
เอาว่ากินอยู่ครับ
ว้าย ก็มันเหยียบมันเด้ สิได้ลกต้นน้อยมันไปนำอยู่ ปีบ้านก็ได้ต้นน้อยนำเด้ ปีบ้านข้อยก็มาเอาต้นน้อยอยู่นี่แหละไปปลูกกับพ่อใหญ่อันเจ๊กเจ้าของบ้านนั่น แล้วเห็นตัวข่อยไปปลูกแล้วก็นำมากัน ถามตัวข่อยว่าตัวข่อยเก็บอยู่หม่องใดแล้วก็มาเอา ดึงออกมาโลดไอ้โอ้ มันสิเป็นหยัง งาหักมันก็แตกคือเก่า เออ งาหักมันก็แตกออกคือเก่า
แล้วคนเขาถางไปตัว
เขาสิกินโดนนี่ดิ
ว่ากินโดนงาหักมันก็แตกคือเก่า โอ้ย บูเข้าไปแล้วบ่ได้น่ะนะ
เออ นี่ได้น้อย
มันเป็นหยังเจ้าคือเอาบ่ถึงน่ะ มันไม่หนามบ่
น้อยจ้า
มันไม่หนามบ่
บ่
ปาด เบิ่งในผักอัวรั่วอยู่นี่แม่พี่น้อง ข้างเสาไฟแม่เดบ่ถึงพะนะ อ่อนซ้อนแต่เดบ่ถึง อันขันยามอยู่บ้านเฮาเนาะ ขันยามมันอึดหลายเนาะ จังซี่ก็เด็ดเอาปลายมันเนาะนี่เนาะ นี่ เด็ดเอาปลายจิ้มดินมันตะกี้
แม่นไปเบิดเด็ด
สาดไปยังไกลแต่เอาแต่อยู่หม่องน้ำเฮาก็พอแห้งแล้วตัว
แต่ว่าต้องได้ข้ามไปที่เขา
ขันยามมันอืดๆคักๆพี่น้อง นี่ ยอดอ่อนๆสิพากันเด็ดเอาจังซี่เด้นี่ นี่
แม่น
นี่ เด็ดจังซี่ ยามมันอ่อนๆนี่ นี่ ยามมันอืดคักๆนี่ สังเกตเบิ่งนำร้านตลาดร้านค้าพี่น้อง จ้างก็บ่มีดอก นอนอ่อนๆจังซี่ เขาหูดเอาใบไปต้ม ยำจะว่าเขียวเอี้ยงขึ้น เอาอีหลีแล้วปะปาก เห็นบ่มันแหล่คักๆนั่น แหล่เอ็นๆอยู่ซั่นเนาะ เอ้ย เบิ่งในบุ้งเดียวไม่เอา ป๊าด ยอดอัวรั่วอยู่ เออ ออกจากกัน ป่าหน่อไม้กับแม่ <laughs> ป่าผักขี้เหล็ก ออกผักขี้เหล็กเป็นคนจีนู่นบัดนี้เฮา เด็ดอนาก็แม่นป่า ก็บ่ แม่งแม่ขิงขิงจะไปเอา พุ่นพุ่นเข้าไปพุ่น นี่ แมงจอจะไปกินมัน ขอยานแนวเดียว ยานแต่แมงบงทหารแหละ มันอยู่นำตัวหนึ่ง อันน่ะไปเด็ดเอาอุ้มหนาวนั่น นั่นแหละ เทิงหัวเจ้ามีแต่แนวเดียวตัวน่ะ ป๊าด มีแม่ มีแต่ยอดผัก มันจะเก็บอันไหนคือบ่เอา
เอามุกว่าจะเล่า เอาเล่า เอาเล่า
คุณแม่เดวิดตัวสูงๆ จะได้เอาให้แม่เนี่ยนั่น
แม่จะเบิ่ง
ป๊าด
เขาเจ้ามาถางไว้ดิ
มันเดวิดใช่ไหมลาวว่าคือควายกินหญ้าเนาะ กระเด็ดคือหมูในสู่ เออ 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 ไม่ทั้งท้อง เออ
มึงแน่ ยุ่มเดียว
ก่อนซ้อน แต่ว่าตัวนี้นะ เอาไว้ดูนะ บ่ได้กินนี่เฮานี่
บ่ได้กิน
แมงบงกินก่อน
แมงบงกับคนสิมาเก็บก่อน
ก็เขาเจ้าตัดไว้ให้มันแตกคักๆ เนาะ เฮามันหังรุ่นอิหยังกะบางตาบ่บิดเนาะ
ไหนเปิดเอ้ยก็เลี้ยว
<laughs> อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ